ไม่พูดถึงเป็นไม่ได้เลยนะครับสำหรับเกม เจ็ด บาปหรือที่เรารู้จักกันในนาม seven deadly sins ของค่าย Netmarble นั่นเองนะครับผมใครหลายๆคนเนี่ยที่กำลังรอเกมนี้อยู่นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะภายในปีนี้เนี่ยเหมือนจะมีข่าวแว่วๆมาที่จะทำให้เราเนี่ยได้เล่นกันแล้วนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะว่ามันเนี่ยจะออกมาในช่วงระยะเวลาไหนนะครับผมแต่ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของข้อมูลที่เขาเนี่ยปล่อยออกมาจากงาน G-Star ด้วยนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับคนที่เคยเล่นทั้ง Genshin แล้วก็ Tower of Fantasy มานะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ก่อนมาชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำ ไลน์ Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆนะครับอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะเนื่องจากว่าตัวเกมตัวนี้นะครับยังไม่ได้เปิด closed beta ให้เราได้เข้าไปลองเล่นสักเท่าไหร่นะครับเลยมีข้อมูลอาจจะไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะก็จะมีแค่จากงาน G-Star เท่านั้นนะครับที่สามารถหยิบยกแล้วก็เอามาเป็นข้อมูลได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการโจมตีบอสต่างๆใน map นะครับเรื่องของการเลือกตัวละครด้วยก็มีส่วนเหมือนกันจากที่เราเห็นกันในมุมด้านขวาเนี่ยเราสามารถสับแล้วก็เปลี่ยนเลือกตัวละครได้เนี่ยมากสุดถึงสี่ตัวละครด้วยกันเลยนะครับผมแต่ว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนออกมาเป็นทำการรูปแบบโจมตีแล้วก็มี skill การโจมตีในการเปลี่ยนตัวด้วยนะครับสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนตัวสักตัวหนึ่งที่เป็นทางด้านของเมอร์ลินหรือว่าเอสคานอร์อะไรพวกนี้มันก็จะสลับมาเป็นในส่วนของการโจมตีด้วยแล้วก็จะมีในส่วนของตัวละครอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่เราเนี่ยสามารถเลือกที่จะเล่นได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเรื่องของตัวละครเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเนี่ยจะต้องสุ่มกาชาไหมนะครับแล้วก็ตัวละครของเกมเจ็ดบาปเนี่ยมันมีเยอะก็จริงแต่ก็คงจะไม่เพียงพอถ้าเกิดจะให้เกมได้ยืนระยะมากขึ้นนะครับอาจจะต้องเสริมในส่วนของเรื่องการแต่งกายอะไรพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำเอ่ยหรือว่าชุดต่างๆนานาที่สามารถเอามาขายได้นะครับก็อาจจะเป็นในส่วนของการตลาดแบบนั้นซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะออกแนวการเปิดกาชามาในทิศทางไหนนะครับแล้วก็เรื่อง signature ของพวกเกม Genshin แล้วก็ Tower นะครับยังมีในส่วนของการปีนป่ายด้วยการสำรวจ map ต่างๆเนี่ยยังมีให้เหมือนเดิมเลยนะครับในเกมนี้นะเรียกได้ว่าครบจบที่เดียวเลยนะครับสำหรับเกมเจ็ดบาปพื้นที่ในการสำรวจเนี่ยก็คือจะโดดเด่นแล้วก็ดูกว้างขวางมากสำหรับเกม Open World นะครับเกมนี้เนี่ยเล่นได้ทั้งมือถือ พี ซี แล้วก็คอนโซลเลยนะครับผมเล่นได้ครบทั้งสามอย่างเลยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยเลือกเล่นแบบไหนแล้วมันดีกว่ากันนะครับแล้วก็เรื่องของสกง skill เนี่ยก็จะมี skill ให้เหมือนกันนะครับก็คือ skill ulti ที่เราสามารถกด Q ได้ตรงข้างล่างจอนั่นแหละครับตรงนั้นเลยนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ในการฟาร์มหาอุปกรณ์หรือว่าหาของต่างๆทั่วไปนะครับตาม map นั่นแหละมันก็จะมี พวกเนี้ยมาให้เราได้ฟาร์มกันด้วยนะครับผมและในส่วนของการต่อสู้กับบอสเนี่ยก็มีหลายพื้นที่ให้ต่อสู้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่ไม่กี่จุดนะนะบอสก็จะมีเฝ้าในส่วนของพวกหีบสมบัติหรือว่าของต่างๆไว้นะครับให้เราเนี่ยเข้าไปโจมตีแต่ตรงนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นบอสประจำพื้นที่ของแต่ละสัปดาห์หรือเปล่าอาจจะมีแบบวันจันทร์บอสตัวนี้โผล่วันอังคารบอสตัวนี้โผล่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับก็ต้องรอดูต่อไปว่าตัวเกมเนี่ยจะมาในทิศทางไหนนะแต่ถ้าเป็นของเกมเจ็ดบาปเนี่ยผมบอกได้เลยว่ายังไงเนี่ยคุณผู้ชมที่เคยเล่นเกนชินแล้วก็ Tower มาก่อนแล้วนะครับน่าจะไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับผมและในส่วนต่อไปนะครับก็คือแผนที่ทั้งหมดทั้งมวลของเกมเจ็ดบาปนะครับดูจากการเปิด map มาแล้วเนี่ยโอ้โหโอ่โถงแล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะครับใครที่เป็นผู้เล่นสายเพื่อนเวลเนี่ยน่าจะชอบในเรื่องของการสำรวจมากมายเลยนะมีจุด warp แล้วก็มี puzzle มีบอสแต่ละจุดให้เข้าไปตีด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราไหวในส่วนของเลเวลเท่าไหร่แล้วก็เข้าไปตีนะครับนี่คือน่าจะเป็นแค่ map แรกๆนะเดี๋ยวมันจะมี map กว้างไปมากกว่านี้อีกนะครับซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปทางด้านของตัวเกมเนี่ยถ้าอัปเดต map ตามพื้นที่แล้วเนี่ยน่าจะคงมาเรื่อยๆตามเนื้อเรื่องนั่นแหละครับก็จะมีของให้เก็บนะครับมันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายแบบนี้แหละว่าของรางวัลต่างๆเนี่ยในแต่ละจุดเนี่ยมันมีตรงไหนบ้างนะครับแล้วเราเนี่ยก็เข้าไปทำ quest พวก quest เสริมหรือว่า quest รองต่างๆได้นะครับผมอันไหนที่มันเป็น quest แล้วรับของรางวัลเนี่ยเราก็วิ่งไปทำได้เลยตรงจุดพวกนี้เนี่ยก็จะมีบอกหมดเลยตาม map นะครับผมส่วนในเรื่องของการคุยกับ เอ็น พี ซี เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวละครให้เข้าไปคุยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นตัวพวกตัวหลักอย่างเมลิโอดัสอะไรพวกเนี้ยมันก็จะสลับสับเปลี่ยนมาเป็นตัวอื่นแล้วก็เข้าไปคุยตามเนื้อเรื่องอะนะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นพวกสายเก็บ quest เสริมหรือว่า quest รองต่างๆเนี่ยน่าจะไม่พลาดแน่นอนนะครับพวกเนี้ยพยายามเก็บให้หมดเลยเพื่อที่จะรับของรางวัลที่ดีขึ้นด้วยนะครับในส่วนของ quest หลักแล้วก็ quest รองเนี่ยก็จะมีพื้นที่บอกนะครับว่าเราจะต้องไปทำอะไรแล้วมันก็จะได้รับของรางวัลอะไรบ้างนะครับแน่นอนว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็มีให้สวมใส่เหมือนกันนะของแต่ละตัวละครเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระดับ Common Rare Epic อะไรพวกนี้ก็คือพวกระดับ เอส เอส อาร์ เอส อาร์ นั่นแหละครับเท่าที่เรารู้กันอยู่นะก็จะมีให้ใส่ด้วยอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพวกระบบการบินนั่นเองนะครับผมการบินเนี่ยก็ยังคงทำได้แบบดีมากๆเลยนะครับในพื้นที่ต่างๆนะนอกจากเราจะขี่ม้าหรือว่าขี่สัตว์เลี้ยงเนี่ยบนพื้นที่ด้านล่างแล้วเนี่ยเราสามารถบินโฉบเฉี่ยวบนอากาศได้ด้วยนะครับผมและอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการปรับเปลี่ยนแล้วก็สลับตัวละครนะครับเราสามารถเลือกตัวละครแล้วก็สลับสับเปลี่ยนได้หมดเลยนะว่าเราจะเอาตัวไหนเนี่ยไปเล่นเป็นตัวหลักบ้างนะครับแล้วก็จะมี skill บอกทั้งหมดเนี่ยสี่ skill ด้วยกันเห็นไหมเราก็สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยแต่ตรงนี้ทั้งนั้นเนี่ยรวมไปถึงในส่วนของอุปกรณ์ด้วยนะครับก็จะมีบอกนะว่าตัวละครตัวไหนเป็นพวกสายเวทหรือสายอะไรพวกนี้ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอุปกรณ์ก็ไล่ตั้งแต่ระดับขาวเขียวน้ำเงินแล้วก็พวกสีทองอะไรพวกนี้แหละครับเป็นหลักเลยก็เก็บตาม map นั่นแหละครับทั่วไปนั่นแหละแล้วก็ทำ quest มันก็แจกอุปกรณ์ระดับ top ด้วยตรงนี้ก็อาจจะมีในส่วนของการสุ่มกาชาด้วยนิดนึงนะครับก็ต้องรอดูต่อไปว่า รูปแบบกาชาอาวุธกับตัวละครเนี่ยจะออกมาในทิศทางไหนบ้างนะครับผมและในส่วนของการโจมตีบอสนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในพื้นที่หรือใน map ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีบอสอยู่ตามจุดใช่ไหมพอเราตีบอสตายหรือว่าปราบบอสเสร็จแล้วเนี่ยของรางวัลก็จะตกลงมาให้กับเรานะครับก็คือเพียบเลยนะมีพวกอุปกรณ์แบบสีแดงด้วยนะครับแล้วก็พวกเกราะอะไรพวกนี้แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยคือหายากมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากดันพลังแล้วนะครับก็ต้องทำตัวละครให้โหดขึ้นเพื่อที่จะเข้าไปต่อสู้กับบอสได้ด้วยนะครับตาม map ต่างๆนะอย่างที่บอกกันไปนะครับเรื่องของการบินบนอากาศเนี่ยด้านล่างมันก็จะมีพื้นที่ให้เราเนี่ยได้ขี่สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมหรือว่าสัตว์ต่างๆที่เราหามาได้นั่นแหละมันก็จะเป็นอะไรแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เพลิดเพลินไปกับการเล่นเกม Open World แนวนี้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเล่นประมาณไหนนะแน่นอนว่าเกมนี้ยังไงก็ต้องมีเรื่องของระบบ puzzle ให้อยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้ยากจนเกินเบอร์ขนาดนั้นที่ต้องไปนั่งเปิด YouTube แล้วก็หานะครับผมบางทีถ้าเกิดเราดูเรื่องหรือว่าเราไปสาย skip อย่างเงี้ยก็อาจจะพอเข้าใจในส่วนของตัว puzzle แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสเลยนะมันก็อาจจะไม่ได้ดูยุ่งยากมากขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสาย puzzle เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปแน่นอนครับไม่ต้องห่วงคนที่ชอบเล่น puzzle เนี่ยน่าจะถูกใจเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือกำหนดการเปิดตัวเกมนั่นเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะแต่เห็นเขาบอกว่าภายในปีนี้น่าจะได้เห็นอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับถ้าเกิดว่าปีนี้เปิดจริงๆเนี่ยไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงจะได้เล่นกันแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเลื่อนก็น่าจะคงไปปีหน้านู่นเลยครับเพราะว่าในส่วนของสเกลพวกตัวละครหรือว่า map ต่างๆรวมไปถึงรูปแบบการเล่นเนี่ยมันก็เป็นออกแนว Open World นะครับมันก็อาจจะดูแบบยุ่งยากนิดนึงในส่วนของการปรับนู่นปรับนี่นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากได้เล่นเกมดีๆแบบนี้ก็ต้องอดใจรอนิดนึงนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะกำเงินไว้แล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอนิเมะเกี่ยวกับเรื่องของเจ็ดบาปนะยังไงก็ไม่ควรพลาดเกมนี้ด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ